พี่หมอครับช่วยรับกาวคืนไปทีตอนที่5 #กันชวีแสนดีเรือนี้เราต้องพาย ความจริงตอนแรกฉันก็ไม่ได้คิดจะสนใจอะไรหรอกตอนเห็นรูปนี้เพราะรู้ว่านายเอาเสื้อกาวไปคืนพี่เขา แนนเอ่ยพูดทำให้แสนดีเงยหน้าขึ้นมองใบหน้ามนของเพื่อนสาวอย่างจริงจัง แล้วทำไมตอนนี้ถึงสนใจล่ะ แสนดีถามกลับไป ไหนบอกว่าตอนแรกไม่สนใจ แล้วทำไมตอนนี้ถึงสนใจล่ะ ก็เพราะว่าเซนส์ของฉันมันบอก สายตาพี่เขา ตอนมองนายในรูปน่ะสิแถมพี่เขายังกดไลค์ให้โพสต์นี้แล้วยังคอมเมนต์ด้วยสติกเกอร์ยิ้มนายเลื่อนลงไปดู top comment สิ แนนไม่พูดเปล่ารีบคว้ามือถือของตัวเองจากมือของแสนดี กดเข้าดูคอมเมนต์ใต้รูปก่อนจะยื่นมือถือกลับไปให้แสนดีดูเด็กหนุ่ม รีบเอากลับมาดู ก็เห็น top comment จากพี่กันจริงด้วย แถมคอมเมนต์จากคนอื่นๆก็ชวนให้อุณหภูมิบนใบหน้าของเด็กหนุ่มร้อนระอุขึ้นพลางสายตายังคงจดจ้องกับคอมเมนต์เหล่านั้น คอมเมนต์ที่1พี่กันเม้นด้วยนะพวกเธอ คอมเมนต์2น่ารักมากค่ะพวกเรามาขึ้นเรือลำนี้ด้วยกันเถอะ แฮชแท็ก กันชวีแสนดี คอมเมนต์3เพื่อความฟินของพวกเราสาววายสาธุขอให้พวกเขาได้กัน แฮชแท็ก กันชวีแสนดี แกคู่นี้ไงที่เราเห็นบนรถหน้าร้านขนมอะน่ารักป่ะ แอดนกน้อยนกน้ำ คอมเมนต์5จริงด้วยสายตาคนพี่ตอนส่งน้องลงจากรถน่ะอยากให้แอดได้เห็นแอดมินเพจ จริงเหรอคะพูดมาสักขนาดนี้ต่อมเผือกของแอดทำงานเลยนะคะ คอมเมนต์6คู่นี้งานดีจริงๆทั้งคู่เลยแก แฮชแท็กกันชวีแสนดี และอีกหลายๆคอมเมนต์ที่แสนดีเลื่อนอ่าน นี่มันอะไรกันเนี่ยแสนดีอุทานขึ้นทั้งยื่นมือถือให้กับเพื่อนสาวด้วยใบหน้าฉายแววงงงันฝ่ายแนนเพียงแค่ยิ้มกุ้มกิ่มกลับมาก่อนจะยกมือขึ้นเกาะแขนแสนดีและพาเขาเดินเข้าห้องเรียนไปเพียงแค่นั่งลงบนโต๊ะแบงค์ที่ท่าทางจะรออยู่แล้วก็รีบเข้าประเด็นทันที จริงปะ แบงค์ถามขึ้น จริงอะไรของนายแบงค์ แสนดีขมวดคิ้วชนกัน ก็ข่าวในเพจไง นายก็เป็นไปกับแนนอีกคนหรือไง แสนดีมองค้อนให้กับเพื่อนหนุ่มก่อนจะพูดต่อ ไม่มีอะไรทั้งนั้น เราแค่เอาเสื้อกาวไปคืนให้พี่เขา แล้วพี่เขาก็ไปส่งเราที่ร้านเท่านั้นเอง แล้วอีกอย่างเผื่อนายลืมว่าเราเป็นผู้ชาย แล้วพี่เขาก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน แบงค์มองดูแสนดีที่กำลังพูด ก่อนเลื่อนในตาขึ้นลง ตั้งแต่หัวจรดเท้า ทำเอาคนถูกมองตะหงิดตะหงิดในใจ มองแบบนี้หมายความว่ายังไง แบงค์เม้มปากจนเป็นเส้นตรง ทำท่าคิดอะไรบางอย่าง มือก็พางเกาคางตัวเองไปด้วย ทั้งพูดขึ้น ฉันว่านะแสนดี หน้าอย่างนาย หุ่นอย่างนาย เหมาะจะเป็นเมียมากกว่ามีเมียนะ พูดเสร็จแบงก์ก็ระเบิดหัวเราะออกมา แสนดีเบิกตากว้าง ก่อนจะกระโจนเข้าไปบีบคอเพื่อนหนุ่มตัวดี อยากตายหรือไงแบงค์ แบงค์รีบเอามือแกะมือของแสนดีออก ตามมาด้วยแนนที่เข้ามาช่วย การยื้อหยุดฉุดกระชากกันและกันของพวกเขา เรียกรอยยิ้มจากเพื่อนในห้องได้เป็นอย่างดี แต่ไม่มีใครเข้าไปยุ่ง เพราะมันคือกิจวัตรประจำวันของพวกเขาไปแล้ว และการหยอกล้อกันของทั้งสามคน จะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่ออาจารย์เดินเข้ามานั่นแหละ แสนดีจดจ้องกับบทเรียนที่อาจารย์กำลังสไลด์โชว์บนหน้าจอ มือเขียนไป แต่ตากลับเหลือบไปมองแนนเป็นระยะ เหมือนมีเรื่องอยากพูด จนแนนหยุดการมองจอที่อาจารย์กำลังอธิบายหันมาหาแสนดี มีอะไรจะพูดกับฉันหรือเปล่าแสนดี แสนดีหมุนใบหน้ามองไปยังเพื่อนสาว ในตาฉายแววลังเล ว่าจะถามดีหรือไม่ถามดี แต่ความอยากรู้มีมากกว่า เขาเลยถามออกไป สาววายคืออะไรหรอ แนนถึงกับหลุดขำออกมา กับคำถามและท่าทางเด็กน้อยของแสนดี ตอนแรกเธอนึกว่าเพื่อนหนุ่มหน้าสวยของเธอจะกุ้มใจ กระสับกระส่าย เพราะอะไร ที่แท้ก็เป็นอาการของเด็กน้อยขี้สงสัยนี่เอง เราก็นึกว่าเรื่องอะไรซะอีก สาววายคืออะไรนะหรอ จะว่ายังไงดีล่ะ เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะ แสนดีพยักหน้ารัว รอฟังคำอธิบายจากแนนตาแป๋ว สาววายก็คือ พวกกลุ่มผู้หญิงที่มีความสุข เวลาเห็นผู้ชายเป็นแฟนกัน อะไรประมาณนี้น่ะ แล้วทำไมต้องมีความสุขล่ะ แสนดีเอียงคอเล็กน้อย พร้อมกับถามกลับไป ทำเอาแนนกอกตาขึ้นอย่างเหนื่อยหน่าย อุตส่าห์อธิบายแบบสั้นๆง่ายๆแล้วนะ ก็มันฟินไง นายเคยดูซีรีส์ไหม แนนถามออกไป แสนดีพยักหน้ารับ แนนจึงพูดต่อ มันก็เหมือนกับเวลาที่เราดูซีรีส์ ฉากที่พระเอกกับนางเอกได้กัน จูจีกัน ทำให้ชวนจิ้นฟินจิกหมอนอะไรประมาณนี้ นั่นแหละ อารมณ์เดียวกันกับสาววาย เวลาเห็นผู้ชายรักกันได้กัน เข้าใจยัง แสนดีอ้าปากร้องอ๋อออกมาทันที ก่อนที่แนนจะพูดอะไรต่อ เสียงแจ้งเตือนจากมือถือของแสนดีก็ดังขึ้น แสนดีรีบหยิบขึ้นมาดู หัวคิ้วชนกัน ทั้งยกนาฬิกาบนข้อมือขึ้นดู แนนกับแบงค์หันขวับมามองแสนดี ใครส่งข้อความมา แนนกับแบงค์พูดขึ้นพร้อมกัน แสนดีมองดูเพื่อนสลับกันไปมาก่อนตอบกลับ พี่กันน่ะ บอกว่ามารอใต้ตึก แสนดีตอบกลับ แนนยกมือขึ้นปิดปากของตัวเอง ขณะที่แบงค์ทำเพียงแค่ยกยิ้มที่มุมปากก่อนยกมือขึ้นตบไหล่ของแสนดีเบาๆ เราว่าแล้วอย่างนายน่ะ เหมาะจะเป็นเมียมากกว่ามีเมีย ไอ้ แสนดียังไม่ทันจะด่าเจ้าเพื่อนตัวดี นักศึกษาในคลาสก็พากันลุกขึ้น เพราะการสอนของอาจารย์ได้สิ้นสุดลงแล้ว ไปเถอะ แบงค์พูดขึ้นอีกครั้ง ทั้งสามเดินลงจากตึกก็พบกับกันที่ยืนพิงอยู่กับรถเบนซ์คันหรู สายตาจับจ้องไปยังแสนดี ไม่ได้สนใจสายตาของเหล่านักศึกษาคนอื่นๆ ที่มองเขาอยู่ด้วยความสงสัย ว่าทำไมนักศึกษาแพทย์อดีตเรียนคณะมาทำอะไรที่นี่ พระพี่กันมาถึงที่นี่มีอะไรหรอครับ แสนดีเอ่ยถามขึ้น ขณะที่เดินเข้าไปหาร่างสูง แสนดีลืมนัดของพี่แล้วเหรอ กันถามกลับไปด้วยใบหน้าราบเรียบ แต่กลับดูดีเหลือเกิน พี่จะเลี้ยงข้าวแสนดีไง เมื่อเห็นว่าแสนดีไม่ตอบกันก็พูดขึ้นอีกครั้ง ความจริง พี่ไม่ ยังไม่ทันจะพูดปฏิเสธจบ ร่างของแสนดีก็พุ่งเข้าไปกระแทกแผ่นอกของร่างสูง จากแรงผลักของใครบางคนทางด้านหลังแถมเจ้าของแผงอกกว้าง ยังรั้งร่างของเขากดแนบเข้ากับแผ่นอกเหมือนรอรับอยู่ก่อนแล้ว แสนดีดันหน้าที่ทิ่มลงบนแผงอกให้เงยขึ้นพยุงตัวยืนตรงก่อนจะหันกลับไปทำตาเขียวให้กับเพื่อนทั้งสองคน ใครทำ แสนดีถามออกไปทั้งจ้องเขม็งเพื่อนทั้งสองคน แต่กลับไม่ได้คำตอบใดกลับมา นอกจากท่าทางกวนๆของแบงค์ที่ยืนกอดอก เอียงคอผิวปาก ในตากอกไปมา ขณะที่แนน อมยิ้ม ทำท่าบิดไปบิดมาอย่างเขินอาย เราถามว่าใครผลัก ไปเหอะ ฝากเพื่อนด้วยนะพี่กัน แบงค์พูดตัดบทขึ้นทำให้คำพูดของแสนดีถูกกลืนหายกับลงคอ พูดจบ แบงค์ก็ยกแขนแกร่งขึ้นล็อกคอแนนที่ยืนบิดไปบิดมาเข้าหาตัวก่อนหันหลังเดินออกไป แนนขืนตัวจากวงแขนแกร่งของแบงค์หันกลับมาทิ้งท้ายให้กับกัน ฝากแสนดีด้วยนะคะพี่กัน เฮ้ยเดี๋ยวสิ แสนดีตะโกนไล่หลังเพื่อนทั้งสองที่เดินห่างออกไปความจริงแล้วไม่ใช่ว่าแนนกับแบงค์ไม่ห่วงแสนดีที่ปล่อยให้ไปกับพี่กัน2 ต่อ 2แบบนั้นแต่ที่พวกเขาแอบสืบมาตั้งแต่ตอนเห็นข่าวพี่กันกับแสนดีก็ได้รู้ว่าตลอด4 ปีที่พี่กันเรียนอยู่ในมหาลัยนี้พี่เขาไม่เคยมีประวัติเสื่อมเสียอะไรไม่ได้มีนิสัยเจ้าชู้หลอกฟันแล้วทิ้งและที่สำคัญพี่เขาไม่เคยมีแฟนด้วยสนใจแค่การเรียนเพียงอย่างเดียวจนกระทั่งมาเจอแสนดีเนี่ยล่ะอีกอย่างพี่เขาก็บอกเองว่าจะเลี้ยงขอบคุณที่แสนดีเอาเสื้อกาวไปคืนเพราะฉะนั้นมีหนุ่มหล่อนิสัยดีมาจีบเพื่อนของพวกเขาทั้งทีพวกเขาจะไปขัดขวางทำไมกันล่ะปล่อยให้แสนดีเป็นคนตัดสินใจเองดีกว่า เพราะว่าถ้าไม่ชอบแสนดีก็คงปฏิเสธเองนั่นแหละ แสนดีเสียงทุ้มของร่างสูงในชุดนักศึกษาทาบทับด้วยกาวสีขาวเอ่ยขึ้นทำให้แสนดีหันกลับมา อย่าปฏิเสธพี่เลยนะ พี่รอแสนดีมานานแล้วรู้ไหม กันพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ติดจะอ้อนๆนิดหน่อยจนแสนดีคิดว่าถ้าสาวๆได้ยินเสียงนี้ของพี่กัน คงจะอ่อนละทวยกันแน่ๆแต่เขาไม่ใช่สาวๆพวกนั้นนี่ ก็ได้ครับ แสนดีพูดทั้งก้าวขึ้นรถพี่กันที่เปิดประตูรออยู่ก่อนแล้ว